ตอนนั้นเป็น Chevrolet ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ห้าสิบหกสิบ ปีได้แล้วนะครับรถตัว body ผุแต่ผุไม่เยอะมาปะผุจัดทรงก็คือให้มันเข้ากับตัว body รถบ้านเรา เสียภาษีสรรพากรอะไรถูกต้องนะครับ คือตัวนำเข้าต้องถูกกฎหมายด้วยผมถึงจะรับแนวแนวแบบว่าชอบยี่ห้อที่ไม่เหมือนใครอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นยี่ห้อที่มาจากฝั่งอเมริกา ก็เลยปักหลักที่เชฟ
I got blessings falling on me. I got weapons, need no army. Stack like Tetris, you don't know me. Stack my fatty, you don't know me. Okay.
ผมช่างวีนะครับ หรือว่าชื่อ Facebook ก็วีลูกช่างต่อยครับ
Thought I could spray ground. Now they know I don't play around. I can hear what you're saying now. I just doubled up my flight miles. Coast to coast, no, they ain't in town. I get
เริ่มทำบูตอนแรกก็เป็นเคาะปะผุทำสีอะไรพวกนี้ครับ พ่อทำมาคือพ่อเปิดมา ยี่สิบ กว่าปี เรียนจบแล้วก็มาสานต่อในเรื่องของเครื่องยนต์ ปรับแต่งอะไรพวกนี้ครับทำสวยก่อนครับ ก็คือทำให้มันดูแลง่ายแล้วก็สวยงามในแบบของเราครับ เริ่มตั้งแต่ศึกษายันทำจบก็ประมาณ สอง เดือนนะครับ ที่ทำรถ Chevrolet รุ่นนี้มันเป็นรถ gen ใหม่และระบบไฟค่อนข้างเยอะ เริ่มจากการที่ยกเครื่องยนต์ออกมา innovate ใหม่เลย แล้วก็ประกอบในส่วนของตัวอุปกรณ์รอบข้างใหม่ทั้งหมดครับ
You keep saying top, well I guess they let the top down. Made a wish, now I'm here now. It's for real now. I got everything I wanted and it's jumping.
เป็นการตกแต่งในเรื่องของความแรงครับ จะมีการแก้ระบบที่มันด้อยของ Chevrolet ก็คือพวกวาล์วไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ แล้วก็ในเรื่องของระบบน้ำมันการสั่งจ่ายน้ำมันให้มันดีขึ้น ไปรองรับกับไอตัวเทอร์โบที่เราได้อัพให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันทำลมได้มากขึ้นนะครับ
Burning rubber, they gon' tax me for the tires. It's alright. On my lonely, I just start up that new iron and I
เริ่มจากความชอบครับ ชอบในในยี่ห้อเขาแล้วก็ความสวยของเขาครับ แนวแนวแบบว่าชอบยี่ห้อที่ไม่เหมือนใครอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นยี่ห้อที่มาจากฝั่งอเมริกา ก็เลยปักหลักที่เชฟ พัฒนาแล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับ ตัว Chevrolet เนี่ยอุปกรณ์มันก็มีเหมือนเหมือนกันรุ่นอื่น แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะผมชอบแนวแบบดิบๆ เหมือนกับตัวเก่าๆเขาอะครับ ตอนนั้นเป็น Chevrolet ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ห้าสิบหกสิบ ปีได้แล้วนะครับ รถค่อนข้างนานครับคันนี้ คือเขายกตัวหัวกับกระบะข้ามประเทศมาเลย แล้วก็มาประกอบใหม่ที่นี่ ตัว body ผุแต่ผุไม่เยอะ มาปะผุจัดทรงก็คือให้มันเข้ากับตัว body รถบ้านเรา เป็นคัสซีตัวไอ Chevrolet ตาสองชั้น ครอบด้วยกระดองตัวนอก เสียภาษีสรรพากรอะไรถูกต้องนะครับ คือตัวนำเข้าต้องถูกกฎหมายด้วย ผมถึงจะรับเครื่องเป็น สี่ เจ เค ครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย D-Max เนี่ยครับ ที่ที่รู้ๆกันนะครับ ไปตุกติกกับมันหน่อยก็แรงปื๊ดปาดแล้ว แต่นี่ก็คือทำให้มันใช้งานได้ปกติ ไม่ได้เน้นแบบซิ่งจ๋า ก็คือเอาให้มันแบบไปร่วมทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดกับกลุ่มกับอะไรได้ครับ อาศัยตรงที่มันเป็นเครื่องของมันเร็วรุ่นใหม่ ก็ไป ทริปของกลุ่มเขาครับ อเมริกันครับ ชื่อกลุ่มเขาไปขึ้นดอยที่ดอยสุเทพเชียงใหม่ ก็ทางโตโยต้าเนี่ยเป็นรถเพื่อน เป็นรถเพื่อนสนิทนะครับ ที่เขาอยากให้เก็บรายละเอียดให้ อันนี้ก็เป็นรถที่เขารักคันหนึ่งเหมือนกัน ทั้งการจัดทรงทั้งตัวเครื่องยนต์ ทั้งระบบแอร์ระบบน้ำก็จะเป็นในทรงของยีราฟแคระครับตัวนี้
Best cause he could go on top. You not really top. You keep saying top. Well, I guess you let the top down. I've been going up now, see the top.
ก็รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นก็คือไม่มีโอกาส ได้ ได้ใช้ เพราะว่าเมื่อก่อนทำรถเดิมๆ แต่ทุกวันนี้ก็คือในการแต่งรถในการอะไรเนี้ยในการจัดทรง คือทาง แม็ก เลนโซ่ตอบโจทย์เข้ากับรถได้ทุกรุ่น มีแม็กให้เลือกใช้ค่อนข้างหลากหลาย คันแดงล่าสุดอัปเดตเป็นในตัว ดี วัน เอฟ ซี แล้วก็ใช้ยางเป็นของ Lenso ทั้งหมด ด้วยทรงที่เราอยากได้ทรงนี้ก็คือเป็นทรงเตี้ย ดี วัน เอฟ ซี เนี่ยก็คือตอบโจทย์ทรงรถเตี้ยรถยางบางต้องใช้ครับในเรื่องของรูปทรงหรือว่าก้านออฟเซ็ตที่มีให้ใช้ครับค่อนข้างจะลงตัว เพราะรถคันนี้เป็นรถที่แปลงโป่งมารับกับตัวล้อด้วย ล้อดำเนี่ยมันใส่แล้วมันดูขึ้นกว่าล้อเงาในในความชอบของผมส่วนตัวนะ มันดูเด่นดี แล้วมันดูดุเข้ากับตัว body ที่เราใส่พวกงานคาร์บอนสีดำอะไรพวกนี้ครับ
I've been going up now, see the top going down. If you didn't know now, know you know now. Best cause he could go on top.
ก็ตอนนี้งานที่อู่ก็จะมีงานเก็บห้องเครื่องครับซะส่วนใหญ่แล้วก็การจัดทรงการใช้โช้คก็ เอ็น อาร์ เอส ดูแลให้ body รถ innovate ใหม่ทั้งคัน งานที่อู่ก็รับครับ พวกงานคาร์บอน พวกงานสี ช่องทางการติดตามหรือว่า Facebook ก็คือชื่อ วี ลูกช่างต๋อยครับ ภาษาไทย เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า แปด ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ครับ นิยามสามคำสำหรับแบรนด์เลนโซ่นะครับ แข็งแรงอึดทน สวัสดีครับ
Well, I guess you let the top down. I've been going up now, see the top going down. If you didn't know now, know you know now. Best cause he could go on top. You not really top. You keep saying top. Well, I guess you let the top down.